นะพี่ถ่าย TikTok ด้วยหนึ่งสองสาม
รังกันด้วยความดี
มองหน้าดิ
จะกี่เดือนกี่ปีมันยังพอลงกันเลย
มองหน้ากัน
เอาด้วยว่างว่างเวิร์ดวะ เอาเพลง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 
เพลงนี้แหละ
อะไร
เอาหนึ่งสอง
เฮ้ยไปคุยกับห้องด้วย
เอาเลยเอา
หนึ่งสองสาม
รังกันด้วยความดี จะกี่เดือนกี่ปีมันยังคงอยู่ ไม่จำเป็นต้องสวยรู้แค่รังกันให้นานเท่านั้นพอแล้วใส่สมัยนี้โกรธกันนิดเดียวก็ไม่ทนรอ เพราะต่างคนต่างไม่พอ
ต่างคนต่างไม่พอ
กูละท้อใจ แทน
เย้ ได้แซบได้แซบมีรองขี่ผู้ชายหมดเลย สมายแป๊กไปสมายแป๊ก ป๊อกแป๊ก ค่ะเอ้ย อุ้ย
ดอกขี้ไหนวะ
เพลงนี้กองไอซิง จับกันไหมคุ แต่งได้ยังไง
มันไก่
อันนั้นด้วยไบโพล่าอะไรนะ
รักเธอ นี้โดยไม่ลังเล
โอเคเอาใหม่นะหนึ่งมองหน้ากันด้วยเวลาร้องอ่ะหนึ่งสองสาม
รัก รักเธอคนนี้โดยไม่ลังเลรักเราพร้อมไปทั้งหัวใจ ให้เธอรู้ไว้ ว่าฉันจริงใจกับเธอ อยากขอบคุณเวลาที่ดีขอบคุณวันนี้ที่เราได้เจอ มาคบกันไหมเธอมารักกันไหมพอแล้วจำไม่ได้เราไม่ถูกกัน
เอ้ยแล้วเดี๋ยวเรามีผู้ชายโฟนต้องคู่กับแป้งแล้วให้มินนี่คู่กับเติ้ล แล้วก็ แป้งก่อนนะ ที่เจ็บเข่า
ไม่เคยฟังเลยเพลงดังที่ตายช่วยค่ะ
อ่ะ ทำไม นี่นี่นี่ค่อยมาหวานไม่ใช่มาด่ากันอยู่ ด่ากันเร็วเรา
จะไม่ให้หลงให้ได้ว่าเธอน่ารักจะตายไปเธอคงจะมีใครต่อไปที่แอบชอบเธอเหมือนฉันเธอเพ้อไปแล้วเธอคือของฉันแต่ความจริงมันคือความฝัน ลมลมแรงแรงเรื่อยไป